ครับผมมาพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของทีมคอนซาโดเลซัปโปโรกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยเขามีการจัดงานแถลงข่าวคือแบบเป็นงานคล้ายๆเปิดตัวสโมสรในฤดกการ2019นะครับแล้วก็ในงานเปิดตัวเนี่ยคือหลายคนจับตากันที่กับตันทีมอย่างฮิโรกิครับซึ่งมีข่าวไีก่อก่้นน,นี้ว่า ตอนแรกเขาเหมือนจะเปลี่ยนเบอร์แล้วอาจจะยกเบอร์สิให้กับชนาทิพย์สงศินใช่ก็ล่าสุดที่งานแถลงข่าวเปิดต,ตัวเนี่ย<ม>ก็ในงานก็จะเป็นการเปิดตัวนักเตะใหม่เปิดตัวเสื้อใหม่นะครับแล้วก็ฮิโรกิก็ออกมาที่เวทีะนะครับก็ปรากฏว่ายังใส่เสื้อเบอร์สิบซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ก็ด้วยจากฟอร์มการเล่นของชนาทิปที่มีส่วนสำคัญนะครับทั้งแอซิดแล้วก็ยิงประตูเนี่ยฮิโกก็มีไอเดียใช่ไหมว่ายินดีที่จะมอบเบอร์10ให้เพราะว่าส่วนตัวเขาเนี่ยช่วงหลังๆการเล่นตำแหน่งเขาเนี่ยเป็นไมฟิลตัวรับด้วยแล้วก็บางครั้งก็จับไปเล่นเซนเตอร์ใช่ไหมกองหลัง3ตัวเนี่ยเขาบอกว่าชาิทิอาจจะเหมาะสมในส่วนของเบอร์10นะครับแต่ว่า ในการแถลงข่าวล่าสุดเนี่ยก็ฮิโรกิยังสวมเสื้อเบอร์สิอยู่กับเสื้อที่เป็นฤดูกาลใหม่ก็อาจจะเป็นแนวโน้มหรือเปล่าว่าการเปลี่ยนแปลงเบอร์อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เป็นการยืนยันนะใช่แต่ในนั้นก็ต้องรอลงทะเบียนก็คือหลังรอให้แบบว่าชนาทิปจบจากซึกเอชเชยนคัพก่อนแล้วก็เข้าไปในสโมสรก่อนไปอะไรแบนี้ก็น่าจะได้แบบรู้กันเลยว่าปีหน้าเนี่ยจะได้ ใส่เบอร์18ตามเดิมหรือเบอร์10รนะครับแล้วก็คอนซาโดเลซัปโปโรก็เดินทางมาที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยที่จังหวัดเชียงใหม่นะเดี๋ยวจะมีเกมอุ่นเครื่องกับเชียงใหม่กัลำปางครับผมก็มาเข้ามาเก็บตัวนะครับสำหรับคอนซาโดเลซัปโปโรครับ